เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย จัดงานแถลงข่าวโครงการผ่าตัดเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นประธาน และผู้แทนจากองค์กรที่ให้การสนับสนุนโครงการ ร่วมแถลงข่าวรวมถึงศิลปินดารานักแสดง อาทิ คุณกมราสุโกศลและครอบครัว คุณพอภัทรพลศิลปาจารย์ คุณแอนทองประสม คุณสิริรัตน์เรืองศรี มิสไทยแลนด์เวิลด์ปี สองพันสิบ และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช มาร่วมงานและเป็นทูตประชาสัมพันธ์ของโครงการในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมมงคลนาวินชั้น สิบ ตึกสกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
คือศูนย์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ จุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเนี่ยกำเนิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในสมัยนั้นเนี่ย ผมเองก็กลับมาจากต่างประเทศ หลังจากที่ได้รับพระราชทานทุนอนันทมหิดลไปเรียนทางด้านนี้มาโดยเฉพาะ ก็มาร่วมกับทีมงานจัดตั้งเป็นคณะทำงานแก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีมาแล้วครับ ในวาระสุภมงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจริญพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา ทางสภากาชาดไทยก็ได้อนุมัติ ให้ จัดโครงการ ผ่าตัดผู้ป่วยที่มีความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะชนิดรุนแรง ขึ้นโดยไม่คิดมูลค่าจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย โดยใช้เวลาประมาณ สอง ปี เพื่อเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้าท่านมีจิตกุศลที่จะบริจาค เงินเพื่อสมทบทุนโครงการนี้ก็บริจาคได้ที่ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์ แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะจุฬาลงกรณ์สภาชาติไทย สำนักสำนักงานอยู่ที่ชั้น สิบสี่ ตึกสก โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ สาม สาม ศูนย์
ความพิการของใบหน้าและกะโหลกศีรษะมีผลกระทบทั้งทางร่างกายและจิตใจต่อผู้ป่วยเอง ทั้งก่อปัญหาทางด้านสังคมให้แก่ผู้ป่วยและครอบครัว ผู้ป่วยจึงต้องได้รับการดูแลรักษาแก้ไข โดยผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขา ในช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมตามอายุ โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่มักเป็นเด็กมีฐานะยากจน และอยู่ต่างจังหวัด มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางมายังสถานพยาบาล ซึ่งมักผ่าตัดหลายครั้ง เพื่อให้ใบหน้าและกะโหลกศีรษะมีลักษณะใกล้เคียงปกติ จนสามารถกลับไปใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีคุณภาพ
ตอนที่เขาเกิดเขามีก้อนเท่าลูกมะนาวอะ แล้วแล้วตอนช่วงผ่าตัดนั่นก้อนเท่ากับหัวเขาอะ เกิดขึ้นเองคลอดมาก็มีมาแล้วอะ ที่นี่โดยตรง คุณหมอที่สวรรค์ประชารักษ์เขาส่งตัวมา เขาแนะนำให้มาหาอาจารย์นนท์
แล้วก็มีการเสียค่ารักษาพยาบาล
ไม่เสีย เสียแต่ค่ารถ
ก็เลยส่งมาที่โรงพยาบาลจุฬาแล้วก็โรงพยาบาลเด็ก ก็เลยที่นี่ก็การผ่าตัดคือตัดกะโหลกศีรษะ เย็บดึงใบหน้าทำเพดาน เย็บจมูก แล้วก็ผ่าตัดข้อขาเนี่ยค่ะ
น้องเป็นมาตั้งแต่กำเนิดเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะน้องเป็นตั้งแต่อยู่ในท้องประมาณ ห้าหก เดือนค่ะ
คุณหมอสรุปว่าน้องเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรคะ
เอ่อทางการแพทย์เห็นคุณหมอบอกว่าเป็นไฮโดรเซฟาลัสค่ะ เป็นน้ำในสมองที่ว่าไม่มีท่อระบาย ระบายไอไขสันหลังไม่มีระบายอะไรของเขาเนี่ยค่ะ
โครงการผ่าตัดเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา จึงเปิดโอกาสให้ผู้ป่วยที่มีความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะที่ด้อยโอกาส และอยู่ในที่ห่างไกล ได้รับการรักษาและผ่าตัดด้วยวิธีการที่เป็นมาตรฐานสากล ตามช่วงอายุ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ราชูปถัมภกสภากาชาดไทย โดยวางแผนและจะทำการผ่าตัดรักษาผู้ป่วยทั้งหมดอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย ในช่วงระยะเวลาของโครงการ สำหรับผู้ป่วยที่สนใจ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คานิโอเฟเชียล ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ สาม สาม ศูนย์ ณพิญญาประยูรสวัสดิ์ถ่ายภาพ ชาลิตายิ้มประเสริฐรายงาน